อันนี้
อันนี้
ดี
ดี
VIZ Member นะครับช้อปปิ้งที่สยาม Takashimaya ICONSIAM SIAM PARAGON Siam Discovery Siam Center นะครับ รับส่วนลดฟรี หนึ่งร้อย บาททำได้ง่ายตามนี้เลยครับ
สำหรับใครที่ช้อปปิ้งนะคะ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปต่อ หนึ่ง ใบเสร็จนะคะ อย่างเช่นเราอยู่ที่นี่นะคะสยามทาคาชิมายะนะคะ
สยามทาคาชิมายา
ซึ่งเขาก็จะมีของที่มาจากญี่ปุ่นให้เลือกซื้อมากมายเลยค่ะ
ใช้ หนึ่งร้อย VIZ Coin นะครับแลกรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ตามร้านค้าที่ร่วมรายการครับ
รับคืนนะคะ หนึ่งร้อย VIZ Coin นะคะ ที่ VIZ Information Center ตามจุดต่างๆ ในห้างค่ะ
ตั้งแต่วันนี้นะครับถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อย่าลืมมาแลก VIZ Coin เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ
นี่ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้เสีย VIZ Coin ไปเลยนะคะ ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทไปฟรี ๆ เลย ยังมีอีกหลายร้านนะคะที่ร่วมรายการนะคะ อย่างเช่น อีไบเมะ
เกฮาว
Greyhound บังคาระราเมง Tasty Congee เอ ไอ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ VIZ Information Center ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เป็นสมาชิก VIZ นะครับแค่ดาวน์โหลดแอป ONESIAM SuperApp นะครับก็เป็นสมาชิก VIZ พร้อมรับสิทธิพิเศษแบบนี้ได้เลยครับอันนี้ดี
อันนี้ดี